สวัสดีครับ กลับมาพบกับฟิสิกส์วันละข้ออีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาในแบบฉบับโจทย์ภาษาอังกฤษกันอีกแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการนำข้อนี้คืออะไรนะครับ พี่จะเริ่มจากการอ่านโจทย์ให้น้องฟังก่อน แล้วเราจะแปลไปพร้อมๆกันเนาะว่าสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้หรือเขาอยากจะบอกเราเนี่ยมีอะไรบ้าง และวิธีการทำคืออะไรนะครับอ่ะเริ่มอ่านโจทย์กันเนาะเขาบอกว่า an object experience a constant acceleration of two meter per second square along the ลบ x axis for two point seven second นะครับ attaining a velocity of sixteen meter per second in a direction forty-five degree from the x axis นะครับ calculate the initial velocity vector of the object นะครับ เริ่มต้นเลยก็คือข้อนี้เนี่ยก็คือเขามีการพูดถึงการเคลื่อนที่เนาะ เพราะว่ามันมีการพูดถึงเวลา มีการพูดถึงความเร็ว แล้วก็มีการพูดถึงความเร่ง คราวนี้สิ่งต่อมาจะค่อยๆแปลทีละบรรทัดนะครับ ว่าแต่ละบรรทัดเนี่ยเขาอธิบายอะไรเราบ้างนะครับ เริ่มต้นจากบรรทัดแรกครับ ก็คือเขาบอกว่าวัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยกำลังมีความเร่งที่คงที่นะครับคำว่า constant เนี่ยก็คือแปลว่าคงที่เนาะ ซึ่งมีค่าอยู่ที่ สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง สิ่งสำคัญมากของปริมาณพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความเร่งหรือการกระจัดเนี่ย มันก็คือเรื่องของเวกเตอร์หรือเรื่องของทิศทางถูกปะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการพูดชัดเจนเลยครับว่ามันอะเคลื่อนที่ไปตามแนวแกนลบ x ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่ทิศทางการเคลื่อนที่แต่ว่าคือทิศทางของความเร่งเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าใช้เวลาอยู่ที่ สองจุดเจ็ด วินาที ต่อมาบรรทัดที่สองนะเขาบอกว่า attaining a velocity of สิบหก เมตร per second นะครับ in a direction สี่สิบห้า degree from the บวก x axis ความหมายก็คือเมื่อเวลาผ่านไป สองจุดเจ็ด วินาทีแล้วเนี่ยทำให้ความเร็วของวัตถุเนี่ยมีค่าเป็น สิบหก เมตรต่อวินาที โดยมีทิศทางทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวแกนบวก x นั่นเองนะครับ สุดท้ายเลยสิ่งที่โจทย์เขาอยากได้เนี่ยก็คือ calculate the initial initial แปลว่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือความเร็วตอนเริ่มต้นเพราะ velocity แปลว่าความเร็วเนาะ initial velocity ก็คือความเร็วเริ่มต้น vector vector ก็คือพูดง่ายๆคือเขาต้องการจะสื่อว่ามันมีทิศทางนะ แต่เขาอยากรู้แค่ตัวเลขของค่าของความเร็วว่ามีค่าเท่าไหร่ของวัตถุชิ้นนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้พอมาอย่างนี้ปุ๊บข้อนี้น่าสนใจมากเพราะโจทย์อะไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องกำหนดให้ถูกต้องว่าเฮ้ยทิศทางมันเป็นยังไงตอนเริ่มต้นเป็นยังไงแล้วก็ตอนจบเป็นยังไงนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่พี่จะทำในข้อนี้เลยนะครับ ก็คือพี่อยากจะทำการกำหนดทิศขึ้นมาก่อนว่าทิศทางที่เราควรจะมองเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะเพราะเขามีการพูดชัดเจนว่าทิศทางแกนบวก x แกนลบ x นะครับก็ต้องมี y ตามมาด้วย ดังนั้นสิ่งแรกที่พี่จะทำในข้อนี้ครับคือพี่จะสร้างแกนนี้มาก่อนแบบนี้ ก็คือเป็นแกน x y ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับ ก็จะได้ว่าฝั่งนี้ก็คือจะเป็นบวก x เนาะแล้วก็ขึ้นด้านบนก็คือจะเป็นบวก y ดังนั้นเนี่ยในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นทิศทางวิ่งลงด้านล่างก็จะเป็นลบ y นะครับและอันนี้ก็คือจะเป็นลบ x นั่นเองโอเคไหมครับ ดังนั้นพอเรากำหนดแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เขากำหนดให้มาเนี่ยก็คือเราต้องตามทิศทางที่เรากำหนดไปด้วยโอเคไหมครับ จากนั้นสิ่งต่อมาก็คือเขาบอกว่ามันมีความเร่งคงที่ สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองถูกไหมครับ ดังนั้นพี่ใส่ไปก่อนเลยว่าทิศทางของความเร่งจะเป็นยังไง ซึ่งจะได้ว่าความเร่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือไปทางแกนลบ x ก็คือไปทางซ้ายตามที่เรากำหนดเอาไว้ถูกปะพี่ก็ใส่แบบนี้เลยครับ ว่าความเร่งปึ๊บ ไปทางนี้ A เท่ากับสองเมตร per sec กำลังสองน้องอาจจะสงสัยว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ใส่เครื่องหมายลบล่ะ เพราะอันนี้เนี่ยก็คือพี่คือจริงๆแล้วการใส่เครื่องหมายบวกลบในเรื่องของเวกเตอร์ในการคิดของฟิสิกส์มปลายนะครับเราจะใส่เครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการกำหนดมันขึ้นมาก่อนว่าให้ซ้ายเป็นบวกให้ขวาเป็นลบหรือให้ขึ้นเป็นบวกให้ลงเป็นลบถูกป่ะแต่สิ่งที่พี่อยากจะให้น้องมองเนี่ยครับก็คือพี่มีการใส่เรียบร้อยแล้วไอ้ความเร่งมีค่าสองเมตรต่อวินาทีเนี่ยไปทางซ้ายนะก็คือตามทิศทางนั้นไปเลยเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งเครื่องหมายกันต่อไปตอนที่เราไปคำนวณกันโอเคไหมครับ ซึ่งเขาบอกว่าใช้เวลาอยู่ที่ สองจุดเจ็ด วินาที อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเนาะ เพราะว่าเนื่องจากเวลาเนี่ยมันเป็นปริมาณเชิงสเกลาร์มันไม่มีทิศทางถูกไหมครับ แต่สิ่งต่อมาที่เขาบอกก็คือ attain a velocity of สิบหก เมตร per second ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีค่าของความเร็วสุดท้ายอยู่ที่ สิบหก เมตรต่อวินาที ซึ่งไม่ใช่ สิบหก เมตรต่อวินาทีธรรมดา เป็น สิบหก เมตรต่อวินาทีทำมุม สี่สิบห้า องศาด้วยถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่าความเร็วตอนสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือไปทางนี้ด้วยค่าของความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สิบหก เมตรต่อวินาที โดยเขาพูดชัดเจนครับว่าทำมุม สี่สิบห้า องศา โอเคไหมอันนี้คือพี่กำลังเอาสิ่งที่โจทย์เขาพูดเนี่ยมาเขียนเป็นข้อมูลให้เราเห็นก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้คือโจทย์เขาบอกว่า calculate the initial velocity vector of the object แปลว่าสิ่งที่เขาอยากรู้อะครับ คือเขาอยากรู้ว่าค่าความเร็วเริ่มต้นเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ โอเคไหม คราวนี้สิ่งต่อมาเราจะเริ่มทำกันแล้ว แล้วเราควรจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะ จริงๆ ข้อนี้มันไม่ควรจะยากป่ะครับ แต่น้องหลายๆคนไปไม่ถูกว่าควรจะมองยังไงถูกป่ะสิ่งสำคัญมากๆ ที่พี่จะย้ำเสมอเลยสำหรับเรื่องการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือเราจะต้องแยกทิศทางให้ชัดเจน เพราะสิ่งที่เขาให้มาในเรื่องของความเร่งเนี่ยมันอยู่ในแนวแกน x ถูกไหมครับ แต่พอเป็นความเร็วมันดันอยู่ในทั้งแกน x และแกน y ถูกไหมครับ ตรงนี้พอมองออกเนาะงั้นสิ่งแรกที่จะทำก็คือพี่จะแยกทิศทางความเร็วครับ เป็นแกน x กับแกน y ก่อน ก็คือการแตกเวกเตอร์ธรรมดาแหละครับ ขอใช้สีม่วงเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะได้ว่าแตกทับมุมเนี่ยก็คือจะเป็น v cos theta ก็คือ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น v sin สี่สิบห้า องศา โอเคไหมครับ โอเค เราได้มาเรียบร้อยแล้วว่าความเร็วเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยแยกแกนเป็นแนวแกน x กับแนวแกน y เป็นยังไงถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เราควรจะโฟกัส เราควรจะโฟกัสแนวแกนที่เขาบอกว่ามีความเร่ง ซึ่งการที่เขาบอกว่ามันมีความเร่งในแนวแกนลบ x เนี่ยครับ แปลว่าแนวแกน y แนวนี้ แนวนี้เนาะ มีความเร่งหรือเปล่า คำตอบคือไม่มีถูกครับ ไม่มีความเร่ง ซึ่งการบอกว่าไม่มีความเร่งก็แปลว่าความเร็วมันจะไม่เปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ ซึ่งต้องเป็นความเร็วในแนวแกนนั้นเท่านั้นนะ ก็คือแนวนี้ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็ว แปลว่าอันเนี้ยพี่รู้อย่างแรกเลยก็คือถ้าเกิดพี่มองแนวแกน y ความเร็วเริ่มต้นกับความเร็วสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากัน เห็นไหมครับงั้นพี่เขียนเลย at y direction นะครับ เราจะได้ว่าเนื่องจากมันไม่มีความเร่งเขียนให้ชัดเจนนะเนื่องจากมันไม่มีความเร่งเนาะก็คือ a เท่ากับศูนย์นะครับ เราเลยจะได้ว่า ความเร็วเริ่มต้นในแนวแกน y จะเท่ากับความเร็วสุดท้ายในแนวแกน y ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ v sin สี่สิบห้า องศา เห็นไหมครับพี่ยังไม่แทนค่าเนาะแต่พี่จะเขียนตัวเลขลงไปก่อนนะครับแต่พี่จะไม่แทนค่าของ sin เนาะเพราะสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะตัดกันทิ้งได้เห็นไหมครับซึ่งจะมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งจะมีค่าอยู่ที่ สิบหก sin สี่สิบห้า องศา อันนี้คือแนวแกน y เมตรต่อวินาที ซึ่งยังไม่จบนะครับยังไม่จบถูกปะเพราะสิ่งที่เขาถามคือ calculate the initial velocity vector of the uh, the object เนาะซึ่งเราจะได้ว่าไอ้ค่าความเร็วตัวนี้ครับมันไม่ใช่ความเร็วทั้งหมดมันแค่ความเร็วในแนวแกน y สิ่งต่อมาเราก็ต้องไปหาว่าแล้วแนวแกน x ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมีค่าของความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่เห็นไหมครับดังนั้นสิ่งต่อมาที่พี่จะมองก็คือพี่จะมอง x direction ต่อนะครับหรือว่าแนวแกน x นั่นแหละนะครับ ซึ่งจะได้ว่าพอเป็นแกน x อย่างนี้เนี่ยมันมีค่าของความเร่งเราก็ต้องใส่สูตรที่มันมีความเร่งถูกไหมครับแต่สิ่งแรกที่สำคัญมากๆเลยเราต้องกำหนดทิศทางก่อนพอเมื่อกี้พี่พูดไปแล้วถูกไหมครับว่าการที่ไม่ใส่บวกไม่ใส่ลบเนี่ยพอพี่เขียนชัดเจนแล้วว่าทิศทางมันไปทางไหนแต่เราจะเห็นถูกไหมครับว่าหัวลูกศรของแนวแกน x ของเวกเตอร์ของความเร่งกับความเร็วเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าค่าอะไรจะเป็นบวกและค่าอะไรจะเป็นลบเห็นไหมครับพี่เลยใส่เลยให้ซ้ายเป็นบวกแล้วกันนะครับ และให้ขวาติดลบ แบบนี้ ซึ่งจะได้ว่าไง ซึ่งจะได้ว่าเราก็มาค่อยๆดูทีละตัวถูกไหมครับว่าปริมาณแต่ละตัวเนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับพี่ก็เริ่มต้นจากค่าความเร่งก่อนความเร่งไปทางซ้ายและพี่ให้ทางซ้ายเป็นบวกจริงๆแล้วน้องบางคนนะครับอาจจะกำหนดทิศทางตามแนวแกนที่เรากำหนดตรงนี้มาก็ได้ตามที่ทันไหมครับจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะงั้นพี่ขอแก้นิดนึงแล้วกันนะครับพี่จะกำหนดแกนตามเขาเลยก็คือทางขวาเนี่ยก็คือให้เป็นบวก x แล้วก็ทางซ้ายเป็นลบ x แต่ในความเป็นจริงแล้วครับถ้าเกิดสมมติโจทย์ไม่ได้พูดอะไรชัดเจนขนาดนี้ว่าไปทางลบ x หรือไปทางบวก y เนี่ยเราสามารถกำหนดได้เองเลยว่าซ้ายเป็นบวกขวาเป็นลบหรือซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกก็ได้ใช่ไหมครับแต่ข้อนี้ก็คือจะทำตามเขาไปเนาะเพราะคำตอบสุดท้ายเนี่ยมันจะแทนทิศทางออกมาด้วยเราจะได้รู้เลยว่ามันไปทางแกนบวก x หรือลบ x กันแน่นะครับก็เลยจะได้ว่าให้ซ้ายเป็นติดลบ นะครับแล้วก็ให้ทางขวาเป็นบวก หรือบางคนจะไม่เขียนแล้วก็มาอ้างอิงตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะได้ว่าใส่สิ่งที่เรารู้เข้าไปเนาะเรารู้อะไรบ้างหนึ่งเรารู้ค่าของความเร่งถูกไหมครับก็จะได้ว่าความเร่งของเราเนี่ยในแนวแกน x เนาะมีค่าเท่ากับลบสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองจะเห็นแล้วถูกไหมครับว่ามีการใส่เครื่องหมายลบแล้วเพราะว่ามันไปทางซ้ายเห็นปะนะครับตัวต่อมาก็คือเราจะใส่ค่าของความเร็วปลายลงไปเพราะเรารู้นี่ว่าความเร็วปลายหรือความเร็วสุดท้ายเนี่ยมันมีค่าเป็น v cos สี่สิบห้าองศาถูกไหมครับ พี่เลยจะได้ว่า vx จะเท่ากับ v cos สี่สิบห้า ก็คือ สิบหก โคไซน์นะครับ หรือว่า cos สี่สิบห้า องศา เมตรต่อวินาทีทำไมถึงให้เครื่องหมายเป็นบวก เพราะ เพราะอะไร เพราะมันตามทิศทางถูกไหมครับ ตามทิศทางของที่เรากำหนดเอาไว้ว่าเรากำหนดให้ขวาเป็นบวกตามตัวนี้ แล้วนี้ก็ไปทางขวามันก็เลยเป็นบวกนั่นเอง แต่ที่ไม่ได้ใส่เครื่องหมายบวกนะครับ ตัวต่อมาคือเรารู้เวลานี่ ว่ามันมีค่าเป็น สองจุดเจ็ด วินาทีถูกปะสุดท้ายสิ่งที่เราอยากรู้คืออะไร สิ่งที่เราอยากรู้คือความเร็วเริ่มต้นถูกไหมครับ ว่าความเร็วเริ่มต้นมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกปะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดพี่เขียนว่ามองแกนไหนพี่จะไม่ได้เขียนห้อยแล้วว่าความเร่งในแนวแกน x ความเร็วในแนวแกน x นะครับพี่ก็จะเขียนไปเลยว่าปริมาณที่เราอยากรู้คืออะไร แต่นี่คือเขียนน้องจะได้ไม่งงเนาะว่าเฮ้ยอันนี้กำลังมองปริมาณตัวไหนอยู่เพราะมีสองแนวแกนนะครับ จากนั้นเราก็แทนสูตรได้เลยถูกปะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีสี่ตัวแปร คือมีความเร่ง มีความเร็วเริ่มต้น มีความเร็วสุดท้าย แล้วก็มีเวลา ก็ใช้ได้สูตรเดียวครับ ก็คือ v เท่ากับ u บวก at นั่นเอง โอเคไหมครับ ซึ่งจะได้ว่าแทนค่าเลยครับ ก็คือจะได้เป็น สิบหก cos สี่สิบห้า อันนี้พี่ขอแทนค่าเนาะ เพราะเราต้องเอาไปคำนวณในสูตรถูกไหมครับ อ่ะ คราวนี้พี่แทนเลยละกัน sin สี่สิบห้า มีสองค่านะครับ ก็คือ root สองส่วนสอง หรือหนึ่งส่วน root สอง ก็แล้วแต่คุณจะใช้ แต่พี่ขอใช้เป็น root สองส่วนสองละกันเนาะ ก็จะได้เป็น root สองส่วนสองนะครับ ก็เอาสองตัดกับ สิบหก เป็นแปดเนาะ ก็จะได้ค่านี้เนี่ย มันก็จะมีค่าอยู่ที่แปด root สอง เมตรต่อวินาที เช่นเดียวกัน sin สี่สิบห้า กับ cos สี่สิบห้า องศาเนี่ยมันมีค่าเท่ากันถูกปะก็จะมีค่าเป็นแปด root สอง เช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยจะได้ว่าไอ้ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นแปด root สอง เช่นเดียวกัน ที่เท่ากันเนี่ยมันเท่ากันเฉพาะตัวเลขหรือขนาดนะครับ แต่ว่าค่าของตัวทิศทางเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ พี่เลยจะได้ว่าแปด root สองนะครับ จริงๆน้องบางคนอาจจะสงสัยเนาะ เอ๊ะพี่ครับ แล้วถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะพูดคำว่าอะไร ถ้าเป็นขนาดเราใช้คำว่า magnitude นะครับ ส่วนถ้าเกิดสมมติเป็นทิศทางเนี่ย เราใช้คำว่า direction นะครับ ฝึกเอาไว้เนาะ เพื่ออนาคตมันต้องสอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แทนค่าต่อเนาะ ก็จะเท่ากับตอนเริ่มต้น ซึ่งอันนี้คือ ux ก็คือความเร็วเริ่มต้นในแนวแกน x ถูกไหมครับ แล้วก็บวกด้วยค่าของความเร่ง ซึ่งมีค่าเป็นลบสอง แทนเครื่องหมายลงไปด้วยเลยนะครับ และสุดท้ายก็คือเวลาคือ สองจุดเจ็ด โอเคไหมครับ ซึ่งจะได้ว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ยมันก็จะมีค่าอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะครับ แต่เป็นติดลบ ห้าจุดสี่ เนาะ นะครับ ที่เหลือเราก็ย้ายข้าง เราจะได้ว่า ux ของเราเนี่ยจะมีค่าเป็น ห้าจุดสี่ เพราะว่าย้ายมามันจะเป็นบวกนะครับ แล้วก็บวกด้วย แปด รูทสอง เมตรต่อวินาที โอเคไหมครับ จากนั้นยังไม่จบถูกปะเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้พูดนะว่าเขาต้องการค่าของความเร็วในแนวแกนใดแกนหนึ่งถูกไหมครับ แต่เขาพูดว่า calculate the initial velocity vector of the object ความหมายคือเขาอยากรู้ว่ารวมกันแล้วเนี่ยค่าของความเร็วเริ่มต้นเนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ นั้นหน้าที่ของเราคือเราต้องเอาไอ้ก้อนนี้ นะครับคือไอ้แปด root สองอันนี้เนี่ยคือความเร็วเริ่มต้นในแนวแกน y และตัวนี้คือความเร็วเริ่มต้นในแนวแกน x มาทำการรวมกันเป็นคำตอบสุดท้าย ดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยจะได้ว่าปึ๊บพี่ทำการรวมสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็เลยจะได้ว่า u เนี่ย u ตอนเริ่มต้นก็คือความเร็วตอนเริ่มต้นนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ square root ux กำลังสองบวก uy กำลังสองแล้วก็ถอด square root แบบนี้ โอเคไหมครับ ก็จะได้ว่ามันจะมีค่าอยู่ที่ square root แปดกำลังแปด root สองทั้งหมดกำลังสองเป็นหกสิบสี่คูณสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็บวกกับ ห้าจุดสี่ บวกด้วยแปด root สองทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ถอด square root แบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะยากเกินไปที่จะคำนวณแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะไปคำนวณมาให้เลยนะครับ ซึ่งเราจะได้ว่าค่าของความเร็วเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบจุดหนึ่งแปด เมตรต่อวินาทีครับ อันนี้คือคำตอบสำหรับข้อนี้นะที่เขาอยากได้ เพราะเขาเขียนเขียนว่าเขาอยากรู้ velocity vector of the object นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นข้อสอบของประเทศไทยเราเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วเพราะเราตอบได้ในรูปของตัวเลขอย่างเดียวถูกไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วในข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะตอบให้มันครบจริงๆเนี่ยเราจะต้องตอบทิศทางด้วยว่าทิศทางเป็นยังไง ซึ่งเวลาการตอบทิศทางเนี่ยหลักๆเลยนะครับเราก็ใช้มุมเป็นตัวอ้างอิงเนาะว่ามันทำมุมเท่าไหร่นะครับงั้นอันนี้พี่แถมให้แล้วกันนะครับ ก็คือหามุมว่ามุมของทิศทางของความเร็วเริ่มต้นเนี่ยมันมีค่าของมุมเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็ต้องหาครับว่าแล้วค่าของความเร็วเริ่มต้นในแกน x เนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่เนาะ ซึ่งจะได้ว่าพี่ก็ย้อนกลับมาตรงนี้ครับ ก็เลยจะได้ว่า ux ของเราเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ที่แปด root สองที่ขอประมาณ root สองเป็น หนึ่งจุดสี่ เลยแล้วกันนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสี่ คูณ แปด เนาะ ก็จะเป็น แปด สี่ สามสิบสอง ก็คือเป็น สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ บวกกับ ห้าจุดสี่ ก็จะกลายเป็น หก เป็น หก เป็น สิบหกจุดหก นะครับ ก็จะได้ว่าประมาณแล้วกันเนาะว่าค่าความเร็วในแนวแกน x ตอนเริ่มต้นเนี่ยมีค่าประมาณ สิบหกจุดหก เมตรต่อวินาทีถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องหาอ่ะอันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือค่าของความเร็วในแนวแกน y ตอนเริ่มต้นนะครับ ก็คือแปด root สอง เมื่อกี้คำนวณมาแล้วถูกไหมมีว่ามีค่าเท่าไหร่ อีกครั้งแล้วกันเนาะ ก็คือจะเป็น หนึ่งจุดสี่ คูณ แปด นะครับ ก็คือจะเป็น สิบเอ็ดจุดสอง เนาะ ก็คือเท่ากับ สิบเอ็ดจุดสอง เมตรต่อวินาที ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะตอบค่าของความเร็วเริ่มต้นเนี่ยให้มันเป็นเวกเตอร์ เราก็ต้องเขียนเวกเตอร์ขึ้นมา เราจะได้เห็นว่ามันทำมุมเท่าไหร่ถูกไหมครับ ก็เลยจะเป็นแบบนี้ครับ เราจะได้ว่าความเร็วเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยแนวแกน y มีค่าเป็นประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง เมตรต่อวินาทีถูกไหมครับ ก็สังเกตเนาะทิศทางก็ทิศทางเดิม และตอนตอนตอนสุดท้ายมันขึ้น ตอนแรกก็ต้องขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแบบนี้ถูกปะ ด้วยค่าประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็แนวแกน x นะครับ ก็คือคำตอบเนี่ยมันเป็นบวกเห็นปะพอมันเป็นบวกเนี่ยเราก็เลยจะได้ว่าทิศทางก็คือยังคงไปทางบวกเหมือนเดิม ซึ่งจะอ้างอิงตัวนี้ก็ได้ หรือจะอ้างอิงตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็คือไปทางขวานั่นเองปะปึ๊บแบบนี้นะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดหก เมตรต่อวินาที ดังนั้นสุดท้ายเราก็ทำการรวมเวกเตอร์ครับ เราจะได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวกเตอร์รวมมันจะเป็นแบบนี้ครับ เราก็ลากแบบนี้ ลากแบบให้มันเห็นภาพเฉยๆนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ลากไปเจอตรงนี้ อันนี้คือค่าความเร็วเริ่มต้นจริงๆ แบบเวกเตอร์คือมีทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งจะมีค่าอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่งแปด เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ แต่การที่จะบอกทิศทางเนี่ยมันจะต้องมีการทำมุมบอกทำมุมถูกไหมครับ เราจะได้อธิบายทิศทางได้โดยที่ไม่ต้องวาดรูปถูกปะพี่ก็สมมติให้มุมนี้เป็นมุมเซตาแล้วกัน หน้าที่ของเราเนี่ยต้องบอกว่ามุมเซตามันมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับ เราก็ใช้เรื่องอาร์คมาช่วย อันนี้อาจจะลึกนิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งขึ้นเรียนม สี่ แล้วมาฟังอาจจะงงนิดนึงนะครับ แต่อันนี้จะอยู่ในเรื่องตรีโกณนะครับ เราก็เลยจะได้ว่าเราจะมองเป็น arc tan ก็คือมองเป็น tan เซตานั่นเองถูกปะซึ่งจะได้ว่า tan เซตาของเราเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับข้ามแล้วก็ชิดว่าที่เราชอบท่องกันนะครับ ก็เลยจะมีค่าอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ หารด้วย สิบหกจุดหก นั่นเอง ซึ่งจะได้ว่าค่า tan เซตาของเราเนี่ยก็คือจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ด ครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือจบเรียบร้อยสำหรับข้อนี้นะครับ ก็คือมีการบอกทิศทางด้วยนะครับ ว่ามันทำมุมกับแนวแกนบวก x เนี่ยทำมุมเซตาโดยที่ tan เซตาเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด และก็มีการบอกตัวเลขหรือบอกขนาดนะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยก็คือจะมีค่าของความเร็วเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดหนึ่งแปด เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับฟิสิกส์วันละข้อแบบภาษาอังกฤษวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามตัวเพจของพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมก่อนที่น้องจะมาฟังพี่อธิบายเนี่ยอยากจะให้น้องเนี่ยไปทำเองก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาฟังเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าโจทย์อันนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็มาลองดูกันซิว่าวิธีการทำของน้องกับของพี่เนี่ยมันแตกต่างกันหรือเปล่า ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะครับ เราเจอกันครั้งหน้ากับฟิสิกส์วันละข้อครับ